So nice. What name this area, darling?
Reichenbach.
Reichenbach.
Bach.
Reichenbach.
Bach.
Bach. จะแม่นมันยากที่สุดภาษาเยอรมัน ออกเสียงก็ยากยาก <laughs> So we drive from San Georgen and we direction to shopping. Today again is shopping day. ไปซื้อของพ่อแม่พี่น้อง ไปซื้อเสื้อผ้า กางเกงยีนให้เมีย Which city we go, สามี
Gengenbach.
เกงเกนบะ ต้องให้เยอรมันพูดเยอรมัน เกงเกนบะ
Gengenbach, du bist auch Gengenbach.
เอาใหม่ เอาใหม่ พูดใหม่
Gengenbach.
เกงเกนบะ
Nicht Bach. Bach.
เกงเกนบะ ฝึกเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครอยากพูดภาษาเยอรมัน เกงเกนบะ จะไปซื้อของระหว่างทางแล้วก็จะวิดีโอ ความงามของเมืองป่าดำ เกงเงินบักเอาอินชวาร์วาใช่ไหม
Nein.
เอาไม่ใช่เหรอ
In der Ortenau.
In the Ortenau. โอเค เราจะขับจากเมืองป่าดำไปอีกเมือง เมืองออลเทนาวชีวิตเมืองป่าดำก็ไม่มีอะไรมาก เรียบง่ายบ่มีเอียงสิเฮ็ดว้ายก็โอ้ยดอกไม้ ดอกไม้ เมืองป่าดำมีรถติดด้วย
Nein, Construction.
เอา construction
Bei der ไฟแดง hier.
มีไฟแดง โอเค
อันนี้ Flieder.
Which one? This is the violet one or what?
Yeah.
อันนี้เรียกว่าดอกฟีเดอร์ ฟีเดอร์
The Flieder is on the way to die already. There's already brown in the middle.
อ่า yeah, I see.
Of the Violet flower, you see?
I see. โอ้ย ไฟแดงขึ้นนานแท้ โอ้ Let's go, baby. วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ที่มาเที่ยวเมืองป่าดำ วันที่ 5 แล้ว อากาศดีเด้อ วันนี้ไม่มีฝน
It's ยังไม่มีฝน
ยังไม่มีฝนสามีบอก
โอ้ สวย สีแดง
เอาสีแดงสวย ดอกอะไรสามี เออ ดอกไม่รู้ โอเค อากาศดีบวกบวก อากาศ ดี
Guck, up there is the old castle.
อ๋อ There is a old castle อันนั้นเป็นปราสาทโบราณ ในเทพนิยาย มีเจ้าชายมีเจ้าหญิงว่าสันเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องโน่นอยู่บนเขา ปราสาทในเทพนิยาย
One time here we also walk around already.
Yeah, I remember that.
And up there we've been with Sabrina.
Yeah. Okay, and there and now they use it as something like school, right?
Up there, I don't remember.
อืม โอ้สามีจำไม่ได้ว่าสัน Okay, and this area somehow have waterfall or not?
No, that is Triberg.
Ah, okay. Okay. But this city look somehow bigger than San Diego นะ
Huh.
No? I have the feeling that somehow look bigger. The house more big, the building more big.
That's good, oder?
เอ้ย บักคำน้อย เต็มไปหมดเลย Oh, what tree is it?
Eine Rotbuche oder Rotahorn.
มีดอกไม้ไหม
But they war mir liebste Ding, all here.
Oh, yeah, okay. That's interesting. อืม สิงโตเมืองป่าดำนำเที่ยวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พาพี่น้องเที่ยว สิงโตเมืองป่าดำ โปรดจำไว้ ใครชอบขับรถไม่มีไฟแดง มาเด้อ มาขับซานกิออกัน ถนนโค้งดีขนาด The sky also very clear today, huh? Very nice. เขาให้60สามี เขาให้60เท่านั้นสามีจ๋า บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย นี่ขนาดถ่ายจากมือถือธรรมดาเด้ จะงามขนาดนี้เด้อ ดู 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 โอ้ งามก่อ งามก่อ สามีหลับยังเนี่ย
ยังเลย
<laughs> เด็กขับรถสาวเป็นสิหลับตัว พี่ยังได้เหนื่อยนี่ โอ้ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสปริงเนาะ ในเยอรมัน เป็นช่วงเดือนพฤษภา ดอก ต้นไม้กำลังจะออกใบใหม่ จะเป็นใบสีอ่อนๆ เขียวๆ จะงาม มองไปไหนก็จะเขียวขจี
ทำไมเมียพูดมากๆ เลย
อ้าว เมียพูดมากๆ ก็เมียก็อธิบายนิดหน่อย เดี๋ยวใครอยากจะมาเที่ยว แล้วยังไม่มีตังค์ซื้อตั๋วก็ดูในคลิปไปก่อน
You think somebody really looks the long clip like this?
อ้าว No idea, but nothing worth to try. My sharing is hope that somebody enjoy my video at my enjoy my holiday.
I enjoy my day, darling.
Good. I enjoy too. Nice, yeah. And I have good news.
อะไร
18 degree already.
โอ้ย วันนี้ 18 18 วันนี้ 18 องศาเด้อ อากาศกำลังดีบ่หนาวบ่ร้อน
But คนอีสานบอกหนาวมากๆ
คนอีสานบอกหนาวมากๆ คนอีสานบอกหนาวมากๆ ว่าสิกะเตรียมแจ็คเก็ตติล่ะ เตรียมไว้ อากาศเยอรมนีมันแปรปรวน อากาศเยอรมนีแปรปรวน เหมือนผู้ชายเยอรมัน <laughs> The weather of Germany is like German man mood. <laughs> ใช่ไหม <laughs> Joking. My Sami is netten Mann. <laughs>
Guck, here was the Harley Party.
Oh.
2018.
Oh, we were here in 2018, Harley. Oh,
And der Mama, der Kun Laila said that I can buy Blackie and Beauty.
Oh, that I allow him to buy two more dogs, so that's why he remember the place. เมืองป่าดำ เมืองป่าดำ เป็นตาเข้าป่าหาเห็ดเนาะสูเนาะ โอ้ย ดอกหญ้า ดอกหญ้า สีเหลืองงามขนาด โอเค แดดเริ่มหายแล้วครับท่าน ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ ชมวิว ชมวิว เราจะไม่ตัดต่อวิดีโอ เพราะเราทำไม่เป็น เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ ไผเบิ่งก็เบิ่ง ไผบ่เบิ่งแล้วก็แล้ว มีอารมณ์ถ่ายก็จะถ่ายไป
Guck, here we also been before where you can drive down the mountain, you remember?
จำไม่ได้หรอกสามี
Oh, wieso?
อ้าว go video โอเค โอ้ย ที่โน่นมีริเวอร์ด้วยสามี โน่น
Die Gutach.
อูทะ Oh, the weather quite warm now.
Yeah, here downstairs, different life.
Oh, I can feel it. I would like to take out my jumper.
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องจบคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปถึงเมืองช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ชีวิตลงจากเขาไปช้อปปิ้งใช้เวลาประมาณ กี่นาที
อีก15 นาที
อีก15 นาทีถึงครับท่าน โอเค เจอกัน จุ๊บ